สวัสดีครับกับผมในนามเอนอสตานิงนะครับ วันนี้ผมจะมาอัดคลิปเกี่ยวกับการล็อกหวยครับ เพราะว่าไม่ได้อัดมานานแล้วนะครับสองสามงวดแล้ว เพราะฉะนั้นงวดในครั้งนี้ผมจะ อัดคลิปย้อนหลังให้ดูว่า มันใช่หรือไม่นะครับ แล้วก็จะล็อกงวดต่อไปก็คืองวดวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ว่าเครื่องมันโกหกหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นนะ ในประเด็นนี้นะครับ ท่านจับตาดูแล้วก็แล้วกันว่า มันใช่หรือไม่ เพราะว่าตำรานะครับที่ทำมาทั้งเล่มละ แปดพัน ตอนนี้มันขายไปหมดแล้วนะครับ มันเหลืออยู่สองเล่มนะครับ ทีแรกนึกว่าไม่ได้ขายนะครับ เสร็จแล้วก็ ขายไปเกือบหมดเหลืออยู่สองเล่ม แต่ว่าล็อตที่สองนี้นะครับ มีลูกค้าบอกว่าทำยังไงมันให้มันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ไหมได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้กำลังดำเนินการให้โรงพิมพ์ดำเนินการทำรูปเล่มอยู่ ซึ่งผมจะขายในราคาเล่มละ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ เป็นสุดยอดคัมภีร์หวยระดับ วี ไอ พี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นหน้าตาเป็นยังไงคอยดูว่าคลิปต่อไป ผมจะเอามาโชว์ให้ดูนะครับ เพราะนั้นเล่มต่อไปนี้นะครับ ในราคาเล่มละ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท เพราะนั้นใครสนใจนะครับ เพราะว่าตำราผมมันจะมีคนเอาไปใช้บางคนแล้วก็บางกลุ่มเท่านั้น ไม่ได้ใช้โดยทั่วไป เพราะราคามันสูงนะครับ อ้าวอาจจะถามว่าอ้าวทำไมราคามันสูงนักล่ะ เดี๋ยวนี้ครับ ช่วงเดือนพฤศจิกายนเดือนธันวาคมเป็นเชื่อมเป็นเดือนที่เชื่อมต่อระหว่างปีหก หกสามไปหาหกสี่นี่ อะไรอะไรก็ขึ้นราคาไปหมดนะครับ ก๋วยเตี๋ยวก็ขึ้นไปจากสามสิบห้าเป็นสี่สิบจากสามสิบเป็นสามสิบห้าปิ้งไก่นะครับ คนกินทุกวันครับจากสิบบาทเป็นสิบห้าบาทเป็นสิบสองบาทไปแล้วครับ เพราะฉะนั้นถ้าผมจะขึ้นราคา ไอ้นักสไตล์นี่มันคงไม่แปลกนะครับ เพราะฉะนั้นผมทำตรงนี้ผมขายให้คุณบางกลุ่มเท่านั้น เพราะว่าเอาไปใช้แล้วมันถูกหวย ผมการันตีความแม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับตำราเล่มล่าสุดนี่ อีกประมาณสัก เจ็ดแปดวันก็คงจะออกมาแล้วหน้าตาเป็นยังไง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับถูกทุกงวด ผมขอการันตีความแม่นยำ เพราะฉะนั้นในงวดที่จะมานี่ครับผมจะล็อกให้ดู ว่าหกหกหนึ่งกับสี่หกว่างวดต่อไปมันจะออกอะไร แต่ก่อนอื่นผมก็จะล็อกย้อนหลังให้ดูสักสองงวดนะครับ เพราะว่าทำเวลาเพราะว่าการคลิปอัดคลิปวิดีโอนี่เวลามันจำกัดมากนะครับ เพราะฉะนั้นดู นะครับในคลิปต่อไปนะครับ เชิญครับ